ได้กะเพราหนูพุกครับมื้อนี้ หนูพุกก็ตัวบักใหญ่มันคือหยังนี่ เบิ่งแหน่ครับ ขาวจนพูนอยู่ ถอนขนออกแล้ว แซ่บครับสำหรับผู้มัก แต่ว่าคนบ่กินหนูก็ต้องขออภัยแหละครับ แต่ว่าผมนี่กินอยู่เด้ อาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าแหละครับ พุ้น เครื่องเฮ็ดให้มันหอมๆ นี่เต็มเลยแหละครับนี่ ก่อนอื่นกระทะค้างแล้วก็น้ำมันหยอดลงแล้วครับ เดี๋ยวสิได้มาเฮ็ดให้เนื้อหนูให้มันหอมก่อน นี่ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยแล้วครับ น้ำมันก็ฮ้อน กระทะก็ฮ้อนแล้ว ตามด้วยบักพริก กระเทียม ตะไคร้ที่ผมตำรวมกันลงไปเลยครับ นี่ ทอดให้มันหอมๆ เลย กลิ่นหอมมันออกครับ แล้วก็เฮาค่อยเอาหนูลงไป หนูมันสิบ่มีกลิ่นคาว แต่ว่ามันก็บ่มีกลิ่นคาวเด้ครับนี่ บ่มีกลิ่นสาบคาวเลย หนูทุกมื้อนี้หนูสะอาดครับ ได้มาแต่ท่งแต่ท่าพุ้นล่ะ เบิ่งมันคือมันอยู่เด้หนูช่วงนี้ก็ได้ ฝนบ่ทันนำปานใดครับ ก็ถือว่ายังเป็นหน้าแล้งอยู่ แซ่บคือเก่าแหละครับ หมูอ้วนๆ มันๆ มาผัดกะเพราหอมๆ แซ่บๆ แหละครับ กับข้าวเจ้ามื้อนี้ รวนให้มันหอมๆ ให้มันสุก ใส่ได้ผงปรุงรสไปนำครับ เพิ่มความนัว ความแซ่บ ความหอม เติมไปนำผงปรุงรส นี่ เฮ็ดให้หนูมันสุกก่อนครับ โอ้ หอมกลิ่นกระเทียม กระเทียมตะไคร้นี่มันขาดบ่ได้อีหลีเด้ เฮ็ดกับข้าว หอม นี่เครื่องผม ผมจะใส่ขิง มีขิง มีหมากพริกสด เทิงพริกหยวก เทิงมะเขือ พริกไทยสด แต่แนวแซ่บๆ ครับ ใส่ลงไปนี่หอม กะเพรากับกะเพราก้านแดงๆ ใบมะกรูด ใบมะกรูดฉีกแบบหยาบๆ นี่แหละครับ แต่ก่อนอื่นเฮ็ดให้หนูมันสุกก่อน ก็สุกแล้วล่ะครับบัดนี้ เดี๋ยวหยอดน้ำครับ หยอดน้ำจักหน่อย หยอดน้ำลงไป แล้วได้มาปรุงเครื่องกันเลยแหละครับ พริกแกงเพิ่มสีสัน พริกแกงลงไป ซอสหอย แซ่บๆ นัวๆ ผงปรุงรส โอ้ บ่แม่นครับ ผงแซ่บ ผงนัว ผงปรุงรส ใส่ไปแล้ว นี่ มีผงแซ่บ ผงนัวนำจักหน่อย ก็จะมี ผมจะใส่น้ำตาลนำหน่อยหนึ่ง นี่ น้ำตาลนำจักหน่อยครับ มันรสชาติมันสิแซ่บ มันกลมกล่อม ผมว่า เครื่องปรุงก็ปรุงครบหมดแล้ว เอาขิง พวกขิง พวกพริก มะเขือที่ซอยไว้น่ะ ลงไปเลยครับบัดนี้ พริกไทยสด ลงไปเลย กะเพราใบมะกรูด ลงไป รอแค่ผักสุกผักยุบนี่ก็พร้อมกินแล้วครับบัดนี้ เพราะหนูมันสุกแล้ว หอมแซ่บขนาดครับนี่ เมนูนี่แซ่บๆ นี่ เดี๋ยวเฮ็ดให้น้ำพริกแกงมันละลายกับน้ำผัดก่อน สีสันแดงจึ่งขึ่งหอมๆ ถ้าบ่อยากใส่พริกแกงก็ใส่เป็นซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันให้มันน่ากินครับ ถ้าผมจะผัดพวกกะเพราเนื้อกะเพราหยังนี่ ผมจะบ่ใส่พริกแกง ผมจะใส่เป็นซีอิ๊วดำแทน ให้มันสีสันให้มันน่ากิน ให้มันน่ารับประทาน บวกกับรสชาติที่มันอร่อยขึ้นไป นี่ ผัดกะเพราหนู ไม่ใช่หนูข้างห้องนะครับ เป็นหนูที่ผมหามาได้ตามท้องนา ไปหางบ่วงครับ หางบ่วงมา รอผักมันสุกก่อนครับ โอ้ หอม เด็ดคือกันครับเมนูนี้ ก็สิสุกแล้วล่ะครับ บัดนี้พร้อมกินแล้ว หอม หอมแล้วครับ บ่ไหวแล้ว หิวข้าว แซ่บๆ ซิมเบิ่งก่อนครับ ซิมเบิ่งก่อน โอ้ เผ็ดขนาดครับ <laughs> สมกับว่าผัดเผ็ดแต่ว่าแซ่บ พวกขิง พวกกะเพรามันก็ให้รสชาติเผ็ดอยู่แล้ว หอม แต่ว่าหอมครับ หอมใบมะกรูด มามามาครับบัดนี้ ผัดเผ็ดหนูพุก หนูพุกนา ว่าแต่ขยันหาบ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกครับ แถวบ้านก็ได้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ ของนำท่งนำท่าก็ได้ มามาครับพี่ ผัดเผ็ดหนูพุก แซ่บๆ นำกันครับ หอมๆ